อันนี้อยากให้ไปลองเพราะว่ามันช่วยผมจริงๆนะครับด้านการนอน ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสิบห้าครับนะปกติไม่ได้กินข้าวเช้าเร็วขนาดนี้นะ สิบเอ็ดโมง ครับวันนี้เดี๋ยวผมต้องรีบไปข้างนอกก็ มาดูว่ากินอะไร บะหมี่หน้าไก่จานหนึ่ง โอเคมื้อหลักเสร็จแล้วก็จะมาต่อกันที่กรีกโยเกิร์ตนะครับที่แม่ผมทำเองครับก็ตักเราไม่ได้วัดว่ามันต้องกี่กรัมหรืออะไรนะครับผมส่วนใหญ่ก็แบบกะกะเอานะไม่ต้องไปซีเรียสกับ track แคลหรืออะไรมากกะกะเอา แล้วมันจะรู้เอง ถ้าเรารู้ basic แล้วครับเช่นแบบเออประมาณนี้มันเท่าไหร่ ที่สำคัญอันนี้กรีกโยเกิร์ตก็ มีเป็นโปรตีนแทบจะล้วนๆเลยตรงเนี้ย ผมก็จะชอบใส่กรีกโยเกิร์ตนะกินกับ cacao nibs ก็แล้วแต่เราอยากใส่เท่าไหร่เลยใส่สัก สองช้อนครึ่ง ประมาณช้อนแบบ teaspoon นะอันนี้ แล้วก็นี่ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ไม่เติมน้ำผึ้งไม่เติมอะไรเลยแบบกินเปล่าๆอย่างนี้เลย ตามด้วยอะไร cold brew เช่นกันที่แม่ผมทำเอง นะครับเดี๋ยวมาให้ดูกรีกโยเกิร์ต คือร้อยกรัมของกรีกโยเกิร์ตนะมีแค่ห้าสิบเก้าแคล fat น้อยมากแทบจะไม่มีเลยจุดสี่ มีเอ่อถ้าถ้าไม่ต้องถ้าดูแค่ macro นะมันไม่ต้องดู micro micro ซึ่งมีโพแทสเซียมที่มันดีมากๆอยู่แล้วแต่ว่าโอเคถ้าเรามาดู macro มีตัวของ carb ที่น้อยมากนะครับ สามจุดหก กรัมใน per หนึ่งร้อย กรัมของกรีกโยเกิร์ตแต่โปรตีนมีสิบ ฉะนั้นไอ้ห้าสิบเก้า แคลที่ per หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยสิบ กรัมมาจากโปรตีนซึ่งสิบ กรัม equate to ก็คือหนึ่งกรัมของโปรตีนก็คือคูณสี่ครับจะมีสี่แคล ฉะนั้นแล้วไอ้สี่สิบ แคลในห้าสิบเก้า แคลเนี่ย ก็คือโปรตีนล้วนๆเลย ครับวันไหนก็ตามที่เรารู้สึกว่ากินโปรตีนไม่พออาจจะไม่ต้องกิน supplement ด้วยซ้ำครับกินจากกรีกโยเกิร์ตแทน ซึ่งมันมีระบบที่ดีมากๆระบบขับถ่ายอะไรคือปรับการสมดุลได้ดีมากๆแบบ naturally เลยไม่ต้องไปพึ่งยาอะไรตรงนี้ เออหลังจากกรีกโยเกิร์ตแล้วถ้าเกิดยังไม่อิ่มนะผมมีวิธีที่จะทำยังไงให้แบบโอเคมันอิ่มท้องนานๆ วิธีหนึ่งก็คือการกิน healthy fats healthy fats ส่วนใหญ่ก็เอามาจากถั่วมาจาก seeds ต่างๆอะโวคาโด พวกเนี้ยมันจะย่อยช้า แล้วมันจะทำให้เราอิ่มนานครับอย่าอย่าเพิ่งไปแคร์เรื่องแคลอย่าเพิ่งไปอะไรครับเอาความตรงนี้ก่อนความแบบ fulfill ในการอิ่มนานๆครับอันนี้ผมก็จะมากินตัวนี้เลยครับเป็น pumpkin seed กระเทาะเปลือก ซึ่งตัวนี้อร่อยมากๆ ชอบมาก ก็ไม่ไม่ทอดไม่อะไร จะมาพูด top three benefit ของการกิน pumpkin seed ให้ฟังแล้วกัน ก็หนึ่งเลยคือมัน support เรื่องหัวใจ ซึ่งในในเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้พูดถึง macro นะ เราพูดถึง micro nutrients micro nutrients เช่นอะไร เช่นอย่างอันนี้มันมันมีแมกนีเซียมที่เยอะมากๆ มีทั้งแมกนีเซียมที่เยอะมาก แล้วก็antioxidant ต่างๆ ที่ช่วยเรื่องความดัน สอง เลยคือมัน boost immune system คือทั้งมีด้านของ zinc แล้วก็ antioxidant ต่างๆมาช่วย immunity แล้วก็ช่วย fight infection คือแบบเออเอาแบคทีเรียอะไรออกไปครับตรงนี้จะช่วย immune system คุณ สาม คือ improve quality of sleep อันนี้อยากให้ไปลองเพราะว่ามันช่วยผมจริงๆครับด้านการนอน ซึ่ง improve quality of sleep ได้ยังไง เพราะว่าเนื่องจากว่าการกินเมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือกมันมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าทริปโตแฟน ซึ่งทริปโตแฟนมันจะไปช่วยกระตุ้นด้านของเมลาโทนินเอ่อร่างกายคนเรามันผลิตเมลาโทนินโดย naturally อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปพึ่งยาไม่ต้องอะไร ตัวเนี้ยมันมีทริปโตแฟนที่มันช่วย support เมลาโทนิน production ในร่างกายของเราเอง เรารู้ๆกันอยู่แล้วเมลาโทนินก็เป็นสารที่ทำให้เราง่วงนะครับ ก็อันนี้ก็จะไปกระทริปโตแฟนจะไปกระตุ้นสารตัวนั้นครับเมลาโทนินแล้วก็ทำให้เราง่วงแล้วนอนหลับสบายอย่างแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ go to สำหรับผมเลยครับซึ่งมันมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะ แต่อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูให้ดูแบบ top top สามข้าวเช้าของผมก็จะประมาณนี้นะครับในวันที่รีบๆ ในวันที่รู้สึกว่าอยากให้มันอิ่มท้องนานๆ ก็จะอัด healthy fat เข้าไปเยอะๆเลย บวกกับโปรตีนแล้วมันจะอยู่ท้องทั้งวันบวกกับ black coffee เนี่ย ถ้าเกิดคุณกินกาแฟอยู่แล้ว กาแฟไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลโอ้โหมันมันช่วยให้อิ่มท้องได้อย่างยาวนาน